สวัสดีครับ วันนี้จะมาวิธีทำขาตั้งไมค์นะครับ ง่ายๆง่ายๆนะครับ อันนี้ผมเอามาจากไมค์หูฟัง แล้วเข้าท่อเป็นไมค์นะครับ เราก็ติดตรงนี้นะครับ ติด กระปูไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ท่อน้ำ PVC เจาะรูก็ได้ เจาะเสียบเข้ามาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดู ไปดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ทดสอบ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  อย่างนี้นะครับ เสียงดังใช้ได้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลืมนะครับ สามารถ งอขาไม้ได้ จะมาตั้งล่าง แต่ต้องจับตรงนี้ เพื่อให้มันงอนะครับ เราจะตั้งไม้สูงๆ สำหรับคนร้องเพลง เล่นๆนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ